รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าใครรู้จักธรรมะแล้วนำธรรมะมาประพฤติปฏิบัติก็จะพบกับความเย็นใจเย็นกาย ขอเจริญพร ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ขอกราบคารวะแด่ท่านพระเถรานุเถระที่ชมรายการทุกรูปทุกท่านด้วย วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุข ได้เปิดโอกาสให้อาตมาให้กระผมพระเมธาวินัยรสมาบรรยายธรรม ในเรื่องธรรมะกับสายฝน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ หลายๆท่านฟังแล้วอาจจะไปนึกถึงเพลงหลายๆเพลง ที่เกี่ยวกับสายฝน แต่อย่างไรก็ตาม คำว่าสายฝนเนี่ยพอเราได้ฟังก็จะมีความสุขรู้สึกถึงความเย็นรู้สึกถึงความสะอาดความสดชื่นขึ้นมาทันที ก่อนที่จะบรรยายว่ามีธรรมะอะไรที่เข้ากับสายฝน หรือสายฝนมาเกี่ยวข้องกับธรรมะอย่างไรเนี่ย อาตมาขอเกริ่นให้ฟังนิดหนึ่งก่อนว่า ธรรมะ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า สายฝนก็คือหยาดน้ำที่รินรังมาจากฟากฟ้า จากการรวมตัวกันของก้อนเมฆ ทั้งสายฝนและธรรมะเนี่ย มีความน่ามหัศจรรย์อยู่ 3-4 ประการที่เหมือนกัน คือสายฝนเวลาใครก็ตามที่สัมผัสสายฝนก็จะรู้สึกเย็น และไม่ใช่เย็นธรรมดามันเย็นฉ่ำเย็นเข้าไปในใจ นั่นคือลักษณะของสายฝน เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัด ได้อาบน้ำฝนที่สะอาดสะอาดก็จะรู้สึกว่า มีความสดชื่น สบายกว่าอาบน้ำในคลอง ถ้าเป็นชาวเมืองก็ต้องบอกว่าสะอาดและสบายกว่าอาบน้ำประปาแน่นอน แต่ในเมืองอย่างกรุงเทพนี้น้ำฝนใช้ไม่ได้ ถ้าเราขันเอา ภาชนะอะไรไปรอง เก็บไว้วันสองวันก็จะเห็นความไม่สะอาดของน้ำนั้นปรากฏให้เห็น สายฝนน้ำสายฝนหรือน้ำฝนเนี่ย มีลักษณะสอดคล้องกับธรรมะอยู่3ประการ ประการแรกคือเย็น เมื่ออาบน้ำฝนแล้วจะเย็นกายเย็นใจรู้สึกสบาย ธรรมะก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครรู้จักธรรมะ ศึกษาธรรมะ แล้วนำธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ ก็จะพบกับความเย็นใจเย็นกาย อยู่ที่ไหนก็มีความสุขมีความเย็น คนที่มีธรรมะเหมือนกับพระอาจารย์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติธรรมเข้าใกล้แล้วก็จะเย็น อันนี้ต้องบอกอย่างชัดเจนเลยนะว่าพระที่ปฏิบัติธรรมหรือท่านที่มีธรรมเนี่ยเราเข้าใกล้และเย็นไม่รวมถึงพระบางท่านที่เราใกล้แล้วอาจเข้าใกล้แล้วอาจจะร้อนอันนี้ไม่เกี่ยวนะเน้นถึงพระที่เข้าใกล้และเย็นเพราะท่านมีธรรมเป็นตัวทำให้เกิดความเย็น ประการที่สอง ฝนเป็นน้ำ มีคุณสมบัติประการหนึ่งก็คือชำระสิ่งสกปรก เช่น หลายๆคนชอบทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ้านเวลาที่ฝนตก เพราะทำความสะอาดด้วยฝนเนี่ยหนึ่งประหยัดสองสบายสามได้เล่นน้ำฝนด้วย สี่ก็คือได้ความสะอาดของบริเวณที่เราจัดการทำความสะอาดนั้น ธรรมะก็เช่นเดียวกัน ใครก็ตามที่มีธรรมะอยู่ในใจและนำธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ ย่อมจะทำให้เกิดจิตใจที่ขุ่นมัวก็จะเป็นจิตใจที่แจ่มใส ความประพฤติปฏิบัติที่เคยหมองหม่นด้วยความโลภความโกรธความหลงอะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อนำธรรมะมาเป็นหลักการประจำใจและดำเนินชีวิตตามหลักธรรมนั้นก็จะทำให้ชีวิตเราสะอาดขึ้น เขาบอกว่า หลายๆคน ชอบทำบุญบ่อยๆก็ถามว่าโยมวันนี้วันเกิดเหรอมีคนมาทำบุญที่วัดเนาะ ไม่ใช่ครับ วันเกิดของใครหรือเปล่าไม่ใช่เลยครับในบ้านแล้วทำไมโยมอยากทำบุญน่ะ ผมต้องการจะชำระบาปสักหน่อยครับทำบุญเพิ่มไว้บ้างมันจะได้ชนะบาปที่ทำมาหลายวันแล้ว อย่างนี้ก็มีก็ดีเหมือนกันนะก็เป็นเคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ในความเป็นจริงแม้บาปกับบุญจะชำระล้างหักลบกลบหนี้กันไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าหากปริมาณบุญมีมากกว่าบาป หรืออย่างน้อยที่สุดก็มีพอๆกันเนี่ยก็จะทำให้ผลจากบาปที่เรามีนั้นไม่สำแดงฤทธิ์เดชได้มากนัก เปรียบเหมือนกับกองทัพสองกองทัพที่มีกำลังใกล้เคียงกันก็ย่อมจะไม่รู้แพ้รู้ชนะกันได้ง่าย ยิ่งอีกฝ่ายหนึ่งเกิดมีกำลังมากกว่าเนี่ยก็ยิ่งชนะได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นหลายๆคนจึงนิยมที่จะสร้างบุญสร้างกุศลบ่อยๆโดยเฉพาะท่านที่มีอาชีพเรื่องการประมงท่านมีอาชีพเกี่ยวเรื่องการค้าขาย สิ่งที่เป็นชีวิตสัตว์เป็นต้นชอบทำบุญกันเยอะๆแต่บางคนก็โดยอุปนิสัยชอบทำบุญอยู่แล้วเพราะเพิ่มบุญให้กับตนเอง ลักษณะประการที่3ของฝนกับธรรมะใกล้เคียงกันก็คือ เป็นตัวประสานและให้เกิดความสุขนะเป็นตัวประสานให้เกิดความสุขเช่นอะไร เขาบอกว่าโยมเคยได้ยินคำว่ายุติธรรมไหม คำว่ายุติธรรมเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าคือความที่ เที่ยงตรง เป็นความตรงไปตรงมาสอดคล้องแต่จริงคำว่ายุติธรรมเนี่ย เราต้องแปลก่อน ถอดคำจากยุติธรรมออกมาเป็นสองศัพท์เนาะ ยุติแปลว่าหยุดหยุดเลย ธรรมต้องแปลว่าความดีนั่นในที่นี้เพราะฉะนั้น ถ้าหากมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราเอาตัวยุติธรรมเข้าไปตัดสินเข้าไปพิจารณาเข้าไปดำเนินการเพื่อให้ปัญหายุติลงเนี่ย มันเป็นการเอาความดีเข้าไปให้จบ อาจจะเป็นเรื่องความข้อบทกฎหมายอาจจะเป็นเรื่องการไปปลอบประโลมใจให้เกิดความเห็นอกเห็นใจกันอาจจะมีการขอร้องให้เกิดความสงสารเมตตากันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ก็คือยุติที่ธรรม จบจุดจบที่เจอปัญหาที่จบตรงธรรมะคือความดีอย่างเงี้ยเราก็จะเจอเหตุการณ์เหตุการณ์ที่จบลงบนความดีถ้ายกตัวอย่างเก่าๆหน่อยเอาสมัยครั้งพุทธกาลก็ตอนที่องคุลิมานจะเข้าไปประหารพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ใช้คำว่าหยุดเถอะเรานะหยุดแล้วจากการทำบาปแต่ท่านนั้นยังไม่หยุด องคุลิมานฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ซึ้งมากเพราะเป็นคนที่เรียนหนังสือมาเยอะแต่อาศัยบาปกรรมที่ถูกครูบาอาจารย์หลอก ให้ไปทำบาปฆ่าคนเยอะๆ เพราะคิดว่าจะมีคนสักคนหนึ่งฆ่าองคุลิมานได้เพราะองคุลิมานที่เก่งอาจารย์อิจฉาลูกศิษย์ว่างั้นเถอะ แต่ก็ไม่มีใครฆ่าองคุลิมานได้แต่เมื่อมาเจอสุดยอดกัลยาณมิตรกัลยาณชนของโลกคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสสอนด้วยคำที่องคุลิมานเข้าใจได้โดยง่ายว่าจงหยุดจากการทำบาปเถิดเรานั้นหยุดแล้วท่านนั้นไม่หยุดจากเราเราเดินหลบจากท่านก็จริงแต่เรานั้นหยุดจากการทำบาปท่านนั้นยังไม่หยุด วิ่งตามเราและพยายามจะเข้ามาทำบาปอีกจงหยุดเถอะ องคุลิมานฟังแล้วก็ซาบซึ้งในสุดก็บวชในพุทธศาสนาบรรลุสู่เป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนาคือเป็นพระอรหันต์คือทำลายกิเลสตัวเองได้ด้วยอำนาจของยุติธรรมหรือธรรมคือความดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยสรุปญาติโยมทั้งหลายท่านผู้ชมทุกท่าน ฝนกับธรรมะมีลักษณะเหมือนกันอยู่อย่างน้อย3ประการ 1ก็คือเย็นเย็นกายเย็นใจ 2ก็คือชำระความหม่นหมองชำระความสกปรกของจิตใจและร่างกายได้เหมือนกันฝนอาจจะชำระได้เพียงแค่ร่างกายแต่ธรรมะนั้นชำระจิตใจได้ลึกซึ้งจนกระทั่งบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นพระอริยบุคคลได้และประการที่3ก็คือฝนเป็นน้ำประสานและทำให้เกิดความสุข ธรรมะก็เป็นความดีที่ประสานและก่อให้เกิดความสุขเช่นเดียวกัน ทีนี้จะขอให้ธรรมะแก่ญาติโยมทุกท่านเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้สมกับหัวข้อที่บรรยายในวันนี้ว่าธรรมะกับสายฝน ธรรมะที่จะเข้ากับสายฝนได้เป็นอย่างดีในวันนี้เนี่ย อาตมา ขอยกเอาพละ5ประการ คำว่าพละเนี่ยแปลว่า หลักธรรมที่นำมาประพฤติปฏิบัติแล้วจะก่อให้เกิดเป็นกำลัง ก่อให้เกิดเป็น power เป็น energy ชั้นสูงที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่สามารถ ฟันฝ่าอุปสรรค แหวกว่ายไปสู่ความสำเร็จ และดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างแข็งแกร่ง เรียกว่า strong together นะคือแข็งแรงไปพร้อมๆกันแข็งแรงไปด้วยกัน ธรรมะเรียกว่าพละ5ประการนี้ มีอยู่5ข้อด้วยกัน เริ่มต้นจากศรัทธาพลัง วิริยะพลัง สติพลัง สมาธิพลังและปัญญาพลัง ศรัทธาพลังก็หมายถึงว่า คนจะมีกำลังมีกำลังใจ มีกำลังในการดำเนินชีวิต มีกำลังมีความมั่นใจที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จแม้จะต้องแหวกว่ายและต่อสู้หรือต่อสู้กับสิ่งที่อุปสรรคมากมายอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเกิดพลังสิ่งเดียวที่ต้องมีคือพลัง แต่พลังในที่นี้มีพลังที่ประกอบด้วย5องค์ประกอบด้วยกัน 1ศรัทธาพลังคือความเชื่อพลังที่เกิดจากความเชื่อ โยมลองดูเถอะ ถ้าหากเราขาดความเชื่อมั่น ขาดความเชื่อถือ ขาดความเชื่อใจ เรา จะทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะ ยิ่งถ้าอยู่ในวงการค้าขาย วงการธุรกิจ เราจะยิ่งเห็นความสำคัญของศรัทธา หรือแม้แต่อยู่ในวงการของการสั่งสอนครูบาอาจารย์ ศรัทธาเป็นเรื่องสำคัญมาก เราลองดูท่าน พระสารีบุตร ตอนที่เป็นนักบวชนอกพุทธศาสนา เป็นปริพาชก ได้เดินมาที่ถนน เจอพระอัสสชิบิณฑบาตอยู่ด้วยกิริยาที่งดงามสำรวม จะก้าวไปข้างหน้าจะถอยมาข้างหลังจะเลี้ยวไปทางซ้ายจะย้ายมาทางขวานี่ พระอัสสชิกระทำด้วยความสำรวมระวังเป็นอย่างยิ่ง พระสารีบุตรนั้นเป็นบุคคลที่มีปัญญาเป็นเด็กหนุ่มที่กำลังแสวงหาความสำเร็จในชีวิต ต้องพูดถึงเบื้องหลังของพระสารีบุตรให้โยมฟังนิดหนึ่งให้ท่านผู้ฟังฟังนิดหนึ่ง พระสารีบุตรนั้นเป็นกุมารหนุ่มถ้าพูดสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพวก ลูกของไฮโซ มีทรัพย์สมบัติมีการศึกษารูปงามครบหมดทุกอย่างแล้ว ใช้ชีวิตอยู่ในโลกฆราวาสในสังคมเนี่ยเบื่อแล้ว เที่ยวก็แล้ว เล่นก็แล้ว อะไรก็แล้วแต่มีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่เต็มอิ่ม มีบางท่านก็ถามว่าทำไมชีวิตไม่เต็มอิ่มคำตอบง่ายๆก็คือเพราะท่านเหล่านี้ สร้างบุญบารมีมาเพื่อการเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา เพราะนั้นเมื่อไปเสพทางโลกซึ่งมันไม่ใช่วิถีของการบรรลุธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่อิ่มหรอก ในสุดก็มาบวชในทางศาสนากับพวกปริพาชก ปฏิบัติไปก็ไม่เจอทางที่มันอิ่มใจสักที จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งมาเจอพระอัสสชิ ก็ศรัทธารู้สึกมันเกิดปิติเขาเรียกกันมา spark กันพอดีมาคลิกกันพอดีก็เลยเข้าไปหาไปคุย แค่เพียงประโยคเดียวที่พระอัสสชิตอบคำถามของพระสารีบุตรในตอนนั้นว่า ใครเป็นครูของท่าน ครูของท่านสอนท่านว่าอย่างไร พระอัสสชิตอบเลย พระมหาสมณโคดมคือครูของเรา ครูของเราสอนเพียงแต่ว่า สิ่งใดก็ตาม ย่อมเกิดจากเหตุ ถ้าไม่มีเหตุสิ่งที่เป็นผลจะเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าต้องการจะยุติผลไม่ให้เกิดขึ้นต้องไปยุติที่เหตุอันนี้พูดแบบเป็นภาษาถอดความให้โยมเข้าใจนะ เหมือนกับ นักมวย ชกมวยเหมือนกันแหละแต่คนที่เป็นนักมวยเก่งๆเขาจะรู้ลีลารู้ท่ารู้วิธีการชกและที่สำคัญก็คือสามารถคิดเทคนิคหรือแท็กติกในการชกการต่อสู้ให้เกิดชัยชนะได้โดยง่ายให้กับตนเองได้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสติพลัง และที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธทั้งหลายนะก็คือต้องมีสติเตือนตนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วละสิ่งที่ชั่วๆไม่ดีซะอย่าไปทำจงทำความดีแต่ถ้าหากว่ามีโอกาสบังคับเหลือเกินจะต้องทำสิ่งที่ผิดบ้างก็พยายามทำผิดให้น้อยที่สุดแต่เมื่อมีโอกาสทำความดีแม้จะเป็นความดีเพียงเล็กน้อยโยมจงตั้งใจทำนะแล้วทำอย่างตั้งใจ ทำบ่อยๆทำมากๆแม้จะเล็กจะน้อยเปรียบเหมือนกับก้อนกรวดก้อนหินก้อนทรายเล็กน้อยมารวมกันก็กลายเป็นตึกหลังใหญ่ที่มั่นคงต่อสู้กับพายุและฝนต่อสู้กับสิ่งต่างได้ให้เราอยู่อาศัยภายในจะเกิดความสุขความสวัสดี ประการที่4คือสมาธิพลัง คนเรามีศรัทธาแล้วมีความขยันหมั่นเพียรแล้วมีสติองค์ความรู้ต่างๆแล้วยังจะต้องมีสมาธิพลังคือความเด็ดเดี่ยวมั่นคงในการที่จะใช้ความรู้ใช้ความเพียรและใช้ศรัทธานั้นทำให้เกิดพลังนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตอีกทำให้งานที่ทำนั้นประสบความสำเร็จได้และสุดท้ายโยมก็คือต้องมีปัญญาเขาเรียกปัญญาพลัง ปัญญาพลังนั้นเปรียบไปก็เหมือนกับตัวเป็นหางเสือรถจะขับเร็วต้องมีพวงมาลัยฉันใดเรือที่ขับเร็วต้องมีหางเสือคอยคัดท้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลบหลีกโขดหินไม่ให้เรือกระทบกระทั่งเกิดความแตกหักได้อย่างไรนั้น ปัญญาทำหน้าที่นี้ปัญญาพลังเพราะฉะนั้นสุดท้ายตรงนี้โยมอาตมาอยากจะสรุปเป็นประเด็นสั้นๆให้โยมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ว่า ถ้าหากญาติโยมอยากจะเป็นคนเรียนหนังสือประสบความสำเร็จให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ ถ้าญาติโยมอยากจะเป็นคนประสบความสำเร็จในการประกอบหน้าที่การงานหรือรับผิดชอบภารกิจอะไรก็แล้วแต่จะเล็กจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม โยมอยู่ใน ด้านไหนของการประกอบสัมมาชีพหรือการดำเนินชีวิตโยมอย่าลืมศรัทธาพลัง นะอย่าลืมวิริยะพลัง อย่าลืมสติพลังอย่าลืมสมาธิพลังและอย่าลืมปัญญาพลังสรุปแล้วก็คือถ้าโยมอยากจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในชีวิตทุกด้านที่โยมกระทำงานนั้นต้องมีศรัทธาความเชื่อในสิ่งที่เราทำว่าเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งที่พาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ และต้องทุ่มเทความเพียรให้หนัก เหมือนกับที่เศรษฐีของโลกมีบิลเกตมี แจ็คหม่าเป็นต้นพวกนี้ใช้ศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำใช้ความเพียรทุ่มเททำสิ่งที่ตัวเองต้องทำและก็มีสติคัดกรองสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จคัดกรองสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จออกไป และก็มีสมาธิคือมีความตั้งใจกระทำอย่างมุ่งมั่น และสุดท้ายก็คือใช้ปัญญาคุมทั้ง4องค์ประกอบข้างต้น ทั้ง5ประการนะโยม ถ้าถามว่าองค์ไหนสำคัญที่สุดต้องบอกว่าสำคัญทั้ง5ประการเท่ากันเป็นแต่เพียงทำหน้าที่ต่างกันเท่านั้นเองขาดองค์ใดองค์หนึ่งเราก็จะเป๋เหมือนรถที่มีล้อไม่ครบก็จะวิ่งไม่ถนัดฉันใดเพราะฉะนั้นญาติโยมที่อยากจะประสบกับความสำเร็จในการดำเนินชีวิตอยากจะเกิดความสุขเย็นกายเย็นใจเหมือนกับที่ได้รับความเย็นฉ่ำจากสายฝนในวสันตฤดูเช่นในคราวนี้ในช่วงนี้ โยมก็ต้องฝึกฝนตัวเอง ให้ใช้ธรรมะทั้ง5ประการนี้ในการดำเนินชีวิต จะพูดก็ต้องพูดด้วยศรัทธา พูดด้วยความเพียรพูดด้วยสติพูดด้วยสมาธิและพูดด้วยปัญญา จะทำจะคิดก็ให้ทำคิดด้วยศรัทธาด้วยความเพียรด้วยสติด้วยสมาธิและปัญญา พูดสั้นๆตรงนี้เลยจะทำพูดคิดหรือจะคิดพูดทำหรือจะพูดทำคิดให้จงมีศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ดีงาม ทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างขยันหมั่นเพียร มีสติรำลึกคัดกรองให้ได้ว่าอะไรถูกไม่ถูกอะไรดีไม่ดีและตั้งใจทำสิ่งนั้นอย่างมั่นคงไม่ท้อถอยแล้วจงใช้ปัญญาตัดสินดูแลสิ่งต่างนั้นก็จะทำให้ญาติโยมทั้งหลายประสบกับความสำเร็จในการทำกิจการทั้งปวงทำให้ชีวิตพบกับความงดงามทำให้ชีวิตพบกับความสุขพบกับความเย็นกายเย็นใจไม่เดือดร้อนโดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นนี่คือธรรมะกับสายฝนสายฝนให้ความเย็นฉ่ำสายฝนให้การชำระล้างสิ่งสกปรก สายฝนให้การประสานสุขสามัคคีได้ฉันใดธรรมะก็ให้ความเย็นใจชำระจิตใจให้ใสสะอาดและทำให้สังคมหรือการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมมีความสุขมีความประสานสามัคคีและมีความร่วมมือร่วมใจกันเพราะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงดำเนินชีวิตอยู่บนองค์แห่งพระธรรม5ประการนี้เพราะพระธรรม5ประการนี้พระพุทธเจ้าตรัสสั่งสอนไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นธรรมะที่จะทำให้ชีวิตทุกชีวิตที่นำหลักธรรมทั้ง5ประการนี้มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของตน ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีพลัง เมื่อเรามีพลังประสบความสำเร็จจิตใจสบายเย็นฉ่ำเหมือนการได้อาบน้ำฝนที่เย็นสบายแล้วก็จะมีรัศมีมีออร่าแห่งความสำเร็จเป็นบุคคลที่อยู่ระดับแนวหน้าเป็นบุคคลที่ไปไหนมาไหนใครก็รักเพราะเป็นคนที่มีศรัทธาในสิ่งที่ดีงามไปไหนมาไหนคนก็ชมเพราะมีความเพียรมีสติมีสมาธิความตั้งใจไปไหนมาไหนคนก็ให้เป็นผู้นำเพราะเป็นผู้มีปัญญา ท้ายที่สุดของการบรรยายธรรมในวันนี้ก็ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีกับญาติโยมผู้ชมด้วยกันทุกท่านทุกคนและทุกเมื่อเทอญขอเจริญพร
กับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
ผู้เป็นที่อยู่อาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องอย่างก็ ที่
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
สามัคคีและมีความร่วมมือร่วมใจกัน เพราะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงดำเนินชีวิตอยู่บนองค์แห่งพระธรรม5ประการนี้เพราะพระธรรม5ประการนี้พระพุทธเจ้าตรัสสั่งสอนไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นธรรมะที่จะทำให้ชีวิตทุกชีวิตที่นำหลักธรรมทั้ง5ประการนี้มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของตน ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีพลัง เมื่อเรามีพลังประสบความสำเร็จจิตใจสบาย